นี่เดี๋ยวได้ยินเสียงซอมบี้มาเร็วกลัว creeper มานะไอ้ช่วงเนี้ยเออ กดเจ็ดแหละอ่ะสองตัวผสมพันธุ์ไป อย่ามายุ่งกับข้าเอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft หนึ่งจุดสิบแปด นะซึ่งเป็นเกมเอาชีวิตรอด ของเกม Minecraft นั่นแหละเออเขาไม่รู้มันจะพูดไง เอาว่าเรามาต่อจากคลิปที่แล้วเลยดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำการ ฟาร์มไอ้พวก diamond จากไอ้ ถ้ำตรงที่เราลงไปนะเป็นเมืองนั่นแหละ นะฮะได้แล้วเราก็ได้ diamond มา ทำไอ้ pickaxe นะเพื่อจะขุดแล้วก็ใช้งานนะฮะนี่ แล้วก็มันยังเหลืออยู่เจ็ดเม็ดมั้งที่ผมยังไม่ได้ ทำอะไรนะฮะคือเอาไว้ก่อน ก็กะว่าจะทำชุดแหละแต่เอาไว้ก่อนดีกว่าเผื่อจะได้ทำอาวุธหรือทำอะไรนะฮะคือเราจะ ไว้งั้นก่อนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาฟาร์มของฟาร์มอะไรต่อเลยดีกว่า แล้วอย่างคือไอ้แปลงผักของเรานะฮะนี่ เราก็ทำแปลงผักเสียเรียบร้อยนะฮะ คืออย่างน้อยเราก็มีไอ้นี่ละมีผักไว้กินนะฮะ ไม่ได้ของอ่ะสว่างผมจะไม่กินหรอกสว่างจะกินเนื้อซะมากกว่านะ แล้วก็อย่างที่ผมอยากทำคือฟาร์มวัวนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอวัวสักตัวเลยแถวนี้นะ เอาว่าเราจะไปขุดไอ้เมือง กันฮะผมจะทำเจาะเป็นไอ้ที่ขุดไว้เผื่อไปฟาร์มอะไร พวก stone พวกอะไรนะหินพวก stone เออ stone cobblestone อะไรอย่างนี้นะเพื่อไป ทำบ้านทำอะไรอย่างนี้นะเพราะอีกสักพักผมคงต้องทำบ้านนะเพราะ ถ้าเรานอนตอนนี้เลยก็แบบ เวลาตื่นเช้ามาอย่างเงี้ยฮะผมเจอบ่อยนะ creeper เดินมาพอดีฮะเรียบร้อยฮะบึ้ม จมหายไปเลยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะฟาร์มกัน ไปนะ แล้วอย่างที่ผมคืองงมากนะฮะ ที่ผมขุดไอ้นี่ผิดว่ะ <laughs> เออแล้วอย่างคือนี่ฮะ ผมขุดไปเจอเอ้ยไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ magma block อะเออทำไมมันมีอยู่บนนี้นะฮะ ผมยังงงอยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมติดน้ำเฮ้ยทำไมขึ้นไม่ได้ เออผมยังงงอยู่นะฮะ เมื่อกี้ขุดมาก็ว่าจะขุดลงไปก่อนฮะ ที่ที่ไหนได้ทำไมมี magma block อะ เออมันมี magma block มันมีตรงที่ไอ้ แค่ไหนไอ้นี้ไม่ใช่หรอใน Nether ไม่ใช่เหรอ เออว่ะทำไมมันมีนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังงงอยู่เลยแล้วมันมีน้ำตรงนั้นด้วย เจาะไปได้ไหมเนี่ย สำรวจก่อนนะครับมีอะไร ทำไมมันมีน้ำอ่ะ แล้วข้างบนปิดเป็นอะไร ไม่เป็นน้ำหมดเลยเหรอ เออแล้วทำไมมันมี magma block อันนี้ผมงงจริงนะ งั้นเราก็ปล่อยไว้งี้แหละมันไม่ทำอะไรเราหรอกเออ เอาว่าเราแค่ขุดลงไปข้างล่างนะ เอาเป็นว่าเราเจอถ้ำอีกว่ะ เดี๋ยว เออว่าจะขุดลงไปสักนิดนึงเฮ้ย บาย creeper อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว มันเอาไว้สำรวจได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวจะสำรวจดิ เดี๋ยวที่สำรวจอีกแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยว mark ไว้ก่อนเผื่อได้ขึ้นมานะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินสำรวจสักนิดหนึ่งนะ เผื่อเจอ diamond เฮ้ยถ้ำใหญ่นี่ว่ะ เฮ้ยแต่ทำไมมันขุดเจอง่ายขนาดนี้นะ ถ้ำที่เขาอัปเดตเข้ามาใหม่อะที่เป็นถ้ำกว้างๆเออ แล้วก็แบบเดินหลงเลยนะฮะ <laughs> เออมันเหมือนในใน Nether เลยนะโคตรกว้างนะฮะดูดิ แล้วแบบบางทีของมันอยู่ข้างบนก็มีนะ ไดมอนไดมอนอะไรเงี้ยฮะแต่เราหามันไม่เจอไงเพราะมันอยู่ข้างบนนะฮะเรามองแต่ข้างล่างนะส่วนมากผม เฮ้ยเดี๋ยว hopper ผมไม่รู้จะขุดไปทำอะไรนะช่วงนี้ เออเอาไว้ก่อนดีกว่านะฮะ เอาแล้วรู้สึกผมจะเจอกองทัพซอมบี้นะฮะดูดิ มากี่ตัวฮะ สี่ตัวสี่ตัว สี่ตัว ไอ้ซอมบี้ไม่เท่าไหร่นะแต่เจอ skeleton นี่โคตรเกลียดเลยฮะมันใช้ธนูไงมันระยะไกลด้วยฮะ ดิเอาดิ อืม อืมไม่ค่อยติดเลยฮะกดไอ้นี่ เออ ไอ้เนื้อซอมบี้เราไม่ต้อง เอาไปก็ได้นะฮะ แต่ส่วนมากมันจะเก็บให้เราเองแล้วก็เก็บเก็บเฮ้ยเดี๋ยวอะไรข้างล่างนั่น เฮ้ยไอ้ไอ้พวกนี้มันเกิดจากไอ้ ไอ้นี่นะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่มดพ่อมดแม่มดพ่อมดแม่มดตัวอะไร โคตรเกลียดเลยไอ้ตัวเนี้ยเออเอาจริงนะ โคตรไม่ชอบมันเลยฮะ เอาทอดหมดเพราะมันมีไอ้ยาพิษนะเออ ตีทีนี่แบบ ตายฮะผมตายเพราะแม่มดหลายรอบนะถึงจะมีเกาะไอ้นี่ก็ช่าง ถึงจะมีเกาะ diamond ก็ช่างนะยังไงก็ตายนะติดพิษมันเออ เอาจริงติดพิษถ้าอยู่เฉยไม่ตายนะถ้าไม่โดนตัวอะไรสอยให้เราก่อนนะ เอาละฮะมาเรามาเจอกับแม่มดสักทีมา ทำไรทำไรจะปาทันเหรอจะปาเหรอจะปายาพิษเหรอเอาดีเรียบร้อยฮะไม่โดนเราหรอก เออ เอาว่าเราอยู่ชั้นไหนวะเนี่ย น่าจะชั้นติดลบแล้วมั้งถ้าเป็นไอหินพวกนี้นะฮะ แร่ก็เยอะด้วย บ้าเอ้ยนึกว่า diamond โอ้ ว่าเราจะขุดกันนะ ขุดกันต่ออีกเดี๋ยวเดี๋ยว นึกว่าได้ยินเสียงไอ้ ไอ้ skeleton มายิงธนูนะฮะเออ เราจะขุดฟาร์มเหล็กกันไปนะฮะ เอาละเป็นว่าผมสรุปแล้วผมจะทำอะไรนะ เออคือช่วงนี้ก็ฝนก็ตกด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำไอ้คอก วัวไว้เลยนะผม จะไปเดินหาวัวมาได้ให้ได้นะผมจะทำฟาร์มวัวนะคือผมจะทำฟาร์มวัวไว้แล้วก็จะฟาร์มไอ้พวกเนื้อแล้วก็หนังมันไว้นะเพื่อไว้ทำสมุด เฮ้ยเพื่อทำหนังสือเออหนังสือเพื่อไป ทำ enchant ทำอะไรนี่แหละฮะเด็กสภาพคงคงต้องได้ทำไอ้ enchant ไว้ใส่พวกของของเราแล้วล่ะฮะเพราะผม ขี้เกียจแบบของทำอะไรอึดอัดยืดยาดฮะอยากได้ efficiency มาใส่ไอ้ pickaxe เราสักหน่อยนะแล้วก็พวก mending นะจะได้ไม่ทำให้อาวุธเราพังนะเป็นว่าจะทำ ทางไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าทำไอ้ตรงที่ไหนที่มันแบบโล่งๆเลยแล้วกันนะ อ่าให้ปาน เดี๋ยวผมจะกำจัดไอ้พวกต้นไม้แถวนี้ออก เดี๋ยวมันอยู่ใกล้เมืองเราไหม เอาไม่ไม่เป็นไรฮะใกล้เมืองก็ช่างเดี๋ยวผมจะ โละต้นไม้พวกนี้ออกแล้วก็จะทำไอ้ตรงนี้ละจะไปทำคอกแกะ ถ้าทำคอกแกะเดี๋ยวเราก็ขยายออกเอาว่าเฮ้ยไม่ใช่ดีกว่าเอา ถ้าทำแถวนี้มันจะติดไอ้พวก ไอ้นี่มันอยู่ใกล้ไอ้ฟาร์มนี่เราเกินหรอเอาเป็นว่าทำตรงนี้แหละไม่ทำคอกแกะก็ <laughs> เอาคอกเล็กๆแล้วก็ไอ้ค่อยๆไอ้นี่ไปเลยฮะ เขาเรียกว่าค่อยๆขยายไปเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะไม่สร้างบ้านแถวนี้หรอกเพราะบ้านมันจะทำให้ห่างจากไอ้พวกวิลเลเจอร์หน่อยนะฮะ เราจะได้ วางของวางอะไรได้นะฮะคือถ้าเราแบบ ทำใกล้มันมันก็จะแบบเรียนรู้อะไร เรียกมันจะเรียนรู้อาชีพที่เราวางนะฮะ เออบล็อกที่เราวางไว้อะ นั่นแหละฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะขอ ถางไอ้ต้นไม้นี้แป๊บนึงนะฮะคือ เอาละครับสรุปแล้ว เราได้สถานที่ที่เรียบร้อยนะเป็นที่เรียบร้อยเออ เออไม่รู้จะเป็นยังไงนะเอาเป็นว่าเราจะทำตรงนี้แล้วนะฮะไม่ต้องไอ้นี่มาก ต้องทำใหญ่นะเดี๋ยวเราไปทับขับไปรั้วก่อนนะฮะอ่า รั้วมันใช้อะไรวะเนี่ย อ่าเดี๋ยว แรกเอาไอ้นี่ออกมาก่อน มาหมดแล้วฮะนี่ มันมีนี่ชุดหนึ่งใช่ปะมีไหม ไม้นะฮะนี่ออกไม้หมดนะ เออใช้ไม้แบบสิ้นเปลืองมากนะฮะเราขับทีนี้แบบเป็นกรอ เฮ้ยเดี๋ยว เออขอไปในความอึดอัดยืดยาดของผมด้วยนะคือผมยังไม่ชินกับระบบแล้วก็ไอ้ปุ่มพวก Minecraft นะ <laughs> คือไม่เล่นนานนะมันก็เลยแบบไม่ชินเอาซะเลยนะเออ เอาเป็นว่าเราจะวาง แถวไหนดี วางห่างนี้สักสักสองบล็อกนะฮะ ไปฮะ ไปเอานั่งไง ล้วนไปหมดเลยฮะไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวคงเล่นสักพักนะถึงจะเข้ามือนะ ช่วงนี้ก็อืดๆอาดาก็อย่าว่ากันนะ เออ เอาเดี๋ยวเราจะ มืดละ จะรีบมืดไปไหน เดี๋ยวเราจะทำการวางให้เสร็จเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาวัวขึ้นมาฝั่งนี้นะ เมื่อกี้ผมเจอวัวอยู่ฝั่งนู้นนะหนึ่งตัว ถ้าได้ทั้งสองตัวก็ดีนะแบบเออให้อยู่ด้วยกันก็แบบทำเป็นคู่เลยนะ ถ้าได้สองตัวก็โอเคแล้วครับวัวที่เหลือเราก็แค่ขยายพันธุ์นะ เพราะไอ้อยู่นี่มันอยู่ในอะไรสปอนช้างนะมันน่าจะโตเร็วอยู่ละ เอาว่าเดี๋ยวผมจะขอนอนกันแป๊บหนึ่งนะไปไปเริ่มขึ้นแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปตามหาวัวตัวนั้นกันไม่รู้ว่ามันจะอยู่ไหมเมื่อกี้ผมไปผมลืมว่าข้าวไปนะฮะไม่ใช่อะไร เออเดี๋ยวเราของไม่ต้องเก็บฮะเอาไว้งั้นแหละขี้เกียจอ่าอ่าเดี๋ยวเก็บเกี่ยวข้าวก่อนบ๊ายบายเอ้ยมือลั่น อ่า ฟาร์มแล้วก็วางฮะ ฟาร์มก็ต้องวางคืนด้วยนะไม่งั้นข้าวไม่โตนะฮะไม่มีข้าวกรีนนะจะซวยเอาใหญ่เลย ไม่สิบสองอัน แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปผมน่าจะทำฟาร์มให้ชูการ์เคนนะฮะแต่ไม่รู้ว่า <laughs> จะทำตอนไหนเดี๋ยวผมไปลากวัวมาก่อนนะฮะไม่รู้ว่าจะลากได้กี่ตัว เอาล่าสุดท้ายเราก็เจอนะฮะวัวหนึ่งตัว เพราะว่าผมสงสัยว่าผมจะฆ่าไปตอนแรกๆมั้งแล้วแบบมันเลยไม่เกิดมาเลย <laughs> โอ้โหเสียไอ้ตรงนั้นไปหมดเลยนะฮะมันก็ยากเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลาก ไปตรงนู้นกันนะ ดีนะที่มันอยู่ไกลๆอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะฮะมันอยู่ใกล้ก็ลากยากนะฮะเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะลากกันไปแป๊บหนึ่งฮะ เอาล่ะสรุปว่าเราก็ลากมาได้หนึ่งตัวแล้วฮะและอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่มีนะคือเอาง่ายๆคือสองตัวก็ เหลือแล้วฮะคือสองตัวก็พอนะฮะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งผมจะเดินหาดูว่ามันจะอยู่แถวไหนว่ามันจะมีไหมนั่นแหละ เพราะกลัวที่สุดคือกลัวมันไม่มีนะเพราะผมเดิน สำรวจแล้วรอบหนึ่งมันไม่มีนะไอ้แถวนี้ คือไปเดินสำรวจแถวนู้นนะถึงจะเจอ เอาว่าเดี๋ยวผมจะขอสำรวจกันแป๊บหนึ่งนะเผื่อจะเจอ เอาละอันนี้ก็จะเป็นตัวสุดท้ายของเรานะวัว <laughs> คือผมเดินไปนู่นนะฮะนู่นจนสุดก่อนนี้ละก็ไม่เจอนะแล้วก็เลยเดินวนมานี่ฮะสุดท้ายไปเจอไอ้ตรงที่เราเจอวัวตัวนี้นะ มันจะอยู่ ไกลกว่าไอ้ตัวนี้หน่อยนึงนะเออแถมไปเจอเยอะด้วยนะผมเลยลากมาหนึ่งตัวพอฮะ มานี่เดี๋ยวได้ยินเสียงซอมบี้มาเร็วกลัว creeper มานะไอ้ช่วงเนี้ยเออ กดเจ็ดละอ่ะสองตัวผสมพันธุ์ไป อย่ามายุ่งกับข้าเอามายุ่งกับฟาร์มข้าออกไป ซอมบี้ เรียบร้อยฮะได้ลูกมาหนึ่งตัว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เพิ่งออกแกออกออกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยทำทางขึ้นนะ เออเดี๋ยวเมื่อก่อนผมทำทางขึ้นยังไงวะเนี่ยใช้ไอ้ เออพี่ฟาร์มหนึ่งที่เรายังไม่ทำคือไอ้ฟาร์มแกะไม่รู้ผมจะไปทำอะไรนะฟาร์มแกะลืมไปแล้วนะ <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเรานอนกันเลยดีกว่านะฮะจะได้ไม่เสียเวลา นอนเสร็จเดี๋ยวเราก็ จะทำให้ฟาร์มแกะนะเพราะแกะมันแถวนี้มันเยอะนะฮะไม่ใช่อะไรฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นฝั่งนี้ก็มี อ่าอ๋อแมงมุมใช่ไหม นี่เราฟาร์มแกะไม่ฟาร์มนี่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ เอา อะไรวุฒนี่นี่ วัตถุวุฒนะเฮ้ยขนแกะเออเขาเรียกขนแกะ ทำทางขึ้นใช่ปะ ไม่รู้ว่าจะ <laughs> ลืมหมดละอ่า วางไว้ตรงไหนตรงนี้ เอ้าทำไมวางไม่ได้วะ อ๋อ ได้ติดตัวเรานะครับเมื่อกี้อ่านี่ไง โอเคอ่าที่ทำตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะผมจะทำไอ้ฟาร์มแกะตรงนี้ ไม่บายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่สีฟาร์มแกะเราต้องทำตรงนี้อะ ทำฝั่งนี้ทำฝั่งนี้ ถูกปะ นี่ฟาร์มแกะเราทำฝั่งนี้ดีกว่าเพราะฝั่งนั้นมันจะติดไอ้ทางลงเมืองเรานะ ผมจะต้องโค่นต้นไม้พวกนี้ทิ้ง เอาละผมก็ได้ทำไอ้ฟาร์ม แกะอีกหนึ่งอันนะครับฟาร์มวัวอยู่ข้างกันนั่นแหละ เอาว่าเดี๋ยวเราจะไปลากมานะฮะอ่าอันนี้ <laughs> เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดูไอ้ฟาร์มข้าวก่อนนะฮะ น่าจะเริ่มขยายได้แล้วฮะเริ่มจะมี ต้นทุนไปเลยละเออ เอาเอาเมล็ดพันธุ์มาก่อน ปลูกไปฮะเก็บแล้วก็ปลูกนะไม่ใช่ว่าเก็บ เก็บแล้วปล่อยแล้วปล่อยเลยนะเก็บแล้วไม่ปลูกนี่ จะไม่ได้ผลผลิตคืนนะเออ แล้วก็เก็บเก็บปลูกปลูกตรงนี้แหละ แล้วก็โพเทโต้ไปนะฮะ <laughs> เก็บแล้วก็ต้องปลูก เอาละเดี๋ยวผมจะไปลากไอ้แกะมาดีกว่าฮะ ว่าเอาแค่มาแค่สองตัวพอนะไม่ต้องเอา เยอะนะเออ สองตัวก็ผสมพันธุ์ได้แล้วขยายคือคุณแกะมันตัดได้ตลอดไงฮะมันไม่ได้ต้องฆ่าเหมือนในพวกวัวนะวัวมันต้องฆ่าถึงจะได้หนังนะแต่แกะแค่ ตัดมันก็ได้แล้วฮะ เอาละผมไปเจอแกะสองตัวพอดีนะคือแกะผมไม่ค่อยได้ฆ่าไงคือช่วงแรกผมไปฆ่าวัว ตรงแถวนี้ก็เลยแบบมันก็เลยไม่ได้เกิดนะฮะก็เลยจบเลยฮะไปหาตามหาซะตั้งนาน เอาว่าเราได้แกะมาสองตัวก็แบบ คุ้มค่านะฮะ ออกลูกมา โอ้โห ได้ลูกมันมาแล้วหนึ่งตัว แกะเราไม่ต้อง ไอ้ทำเยอะก็ได้ทำสักสิบตัวก็ตัดขนไปเลยอย่างนี้ก็มันก็ได้เองนะฮะ ไอ้วัววัวผสมพันธุ์อีกผสมพันธุ์ เราจะได้ เราจะได้มีเนื้อกินแล้วนะไม่ต้องไป <laughs> ทำไอ้ อะไรอะขนมปังนะผมชอบกินขนมปังนะส่วนมากผมจะชอบกินเนื้อซะมากกว่านะ ทำให้พวกนี้ เดี๋ยวขอนี่ก่อน ต้องขอทำหน้าปกก่อนนะฮะ เฮ้ยมารวมๆกันหน่อยดิ ต้องเลื่อนอะไรวะอันนี้ไงนี่ เรียบร้อยฮะ ขอทำหน้าปกแค่นี้แหละเออไม่ใช่อะไรฮะ อ่าเราจะทำอะไรอีกอะ ฟาร์ม sugar cane ยังไม่ได้ทำนะฮะ เออเดี๋ยวเราเอาหีบหีบกองหีบกอง สักกองเดียวพอ เราก็จะทำไอ้ที่ตัดด้วยอ่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า ชาร์ปหรือชิปอะไรหรืออะไรนี่แหละฮะ เอาว่าเราจะไปตัดไอ้ขนแกะกันเลยนะฮะ มันเรียกแกะ เอาวางตรงนี้วางตรงนี้ก็พอนะนี่ ก็ใส่พวกข้าวไว้นะ เพราะเราไม่ต้องนี่ไงไม่ต้องเดินไป นู่นนะนี่ ชับชับมาฮะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ฮะ ตัดแล้วก็เก็บแล้วก็ไอ้นี่ก็ไว้นี่ แค่สองตัวได้ห้าอันนะแบบเราไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะฮะแค่นี้เราก็มีไว้ใช้แล้ว ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะฮะคือผมลืมอ่ะผมเมื่อก่อนผมก็ทำฟาร์มนี่ มันเอาไปทำอะไร เดี๋ยวเราจะเก็บ sugar cane ก่อนนะฮะ sugar cane ก็เหมือนกันนะเก็บแล้วเราก็ปลูก ปลูกไว้ให้มัน โตนะ แต่ถ้าไม่โตก็อีกเรื่องหนึ่ง ปลูก sugar cane แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยทำฟาร์มก่อนนะเราปลูกไปเรื่อยก่อน ฟาร์มมันเอาตัวนี้ปลูกไม่ได้ ไปฮะไหนวางได้ก็วาง <laughs> ตรงไหนวางได้วางหมดนะฮะที่เหลือเราก็เก็บนะฮะคือปลูกแค่นี้ก็พอแล้วแหละเดี๋ยวเดี๋ยวต่อของนู้นอีกสักนิดหนึ่ง เออเผื่อได้นี่นะเผื่อได้ทำฟาร์ม ฟาร์มจัวก็เกียนบอกเลยว่าผมจะทำแบบใหญ่ๆนะเพราะ ไอ้ตรงเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่เจ็ด นี่ผมทำแบบ ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่แล้วแบบเวลามันเอาไปแลกของแบบ มันไม่พอจริงนะสำหรับผม <laughs> เออมันเลยต้องแบบต้องทำให้ใหญ่ไปนะ เอาจริงนะสำหรับผมนี่ผมเป็นคนแบบไม่ค่อยทำอะไรแบบยิ่งใหญ่นะแบบทำแบบพอประมาณซะมากกว่านะ ส่วนมากผมจะชอบอะไรอะชอบสำรวจมากกว่าไม่ชอบทำไม่รู้นี่หรอก <laughs> อ่าเดี๋ยวเคลียร์ของก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะฮะไอ้คนแก่ผมเพิ่งเก็บไปนะฮะแล้วก็แบบมันก็โตเร็วเร็วนะฮะดูดิไอ้ตัวลูกมันโตเร็วนะฮะเออ เพิ่งเก็บไปเมื่อกี้มันก็งอกขึ้นมาใหม่อีกแล้ว โอ้โหโคตรเร็วเลยไอ้แกะนี่ บอกนะผลผลิตเราดีแน่นอนเพราะตัวนี้มันเป็น สปอนช้างอะ ไอ้สิ่งมีชีวิตมันจะเติบโตตลอดนะฮะ หรืออะไรบ้างไม่รู้นะว่ามันเติบโตแต่ที่รู้ในสปอนช้างมันจะมีเวลาของมันอยู่นะแบบเวลามันจะเดินตลอดนั่นแหละนะฮะ เอาว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ละเราก็ได้ทำฟาร์มแล้วก็ ไปสำรวจแร่ ไป ไปขุดเหมืองกันเล่นๆนะไม่รู้ว่าขุดทำไมไม่รู้เหมือนกันตอนแรกก็ว่าจะขุดฟาร์มอะไรนะแต่ขุดไปขุดมาเออ pickaxe เราไม่ดีนะ มันขุดช้าเอาง่ายๆฮะ ขุดลงไปไอ้พวกที่แบบระดับที่มันติดลบลงไปอะที่เป็นหินดำๆนะฮะดินดำๆไอ้ stone ดำๆนะฮะบอกเลยว่าขุด ขุดช้ามากนะขุด นานจริงนะขุดจนผมแบบขี้เกียจขุดเลยเออก็เลยขึ้นมาข้างบนทำฟาร์มทำอะไร เออช่วงนี้เราก็เริ่มทำฟาร์มทำอะไรไปเลยนะผมจะไม่เร่งรีบนะเพราะผมจะมายังไม่ชำนาญกับ <laughs> กับไอ้พวกระบบใน Minecraft แล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับ Minecraft เลยสักเท่าไหร่นะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนนะเพราะผม เล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด ก็ยังไม่ได้จบเลยนะฮะคือมีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด มาก็เอามาเล่นเลยนะแล้วก็ไม่รู้ ข้อมูลเกี่ยวกับ หนึ่งจุดสิบแปด สักเท่าไหร่นะเออเอาว่าเราจะ ไปกันเรื่อยๆนะฮะ ถ้าผมมือดัดที่ยากที่ช้าก็อย่าว่ากันเลยนะเอาละคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีฮะ